วันนี้เฮาจะปากั๋นขึ้นไปแอ่ว กศน. ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะเจ้า ระหว่างทางเฮาก็จะเจอหมอก เจอวิวตี้สวยงามอี้ไปตลอดทางเลยเจ้า แวะเก็บชา มีดอกซากุระข้างทาง หื้อแวะถ่ายรูป แล้วก็เถิงศูนย์เฮาแล้วเจ้า นี่จะเป๋นบริเวณภายนอกอาคาร กศน. ตำบลแม่สลองนอกเฮานะเจ้า ก็ปาเข้าดูตังในหน้อยว่ามีอะหยังพ่อง ครู กศน. ตำบลแม่สลองนอก ประจ๋ำอยู่ศูนย์นี้มีหนึ่งคน สรช. หนึ่งคน แล้วก็ครูดอย ครู สชช. อีกเก้าคนนะเจ้า เอาไว้มาแอ่วกั๋นใหม่